อาหารการเดินทางของหน่วยที่2ตอนที่5-6 แลนการสำรวจเสร็จสิ้นแล้วไม่พบผู้ที่ตามหา ทุกคน เรียกทีมแพทย์มาด่วนมีคนเจ็บเหรอ6 คน เราเจองานใหญ่เข้าซะแล้ว หน่วยอัศวินที่2มาถึงแล้ว ภารกิจตามหาผู้หลงทางบนภูเขาเอสลานาขุนนางใหญ่แห่งอาณาจักรอาเบรัส เขาแห่งอันเทนบวกตามหาลูกชายของเขา โอ้คุณนางขวานศึกผู้ดุร้ายท่านซาราอาร์ตข้ารู้สึกขอบคุณมากจริงๆที่ท่านยอมรับคำขอครั้งนี้มันอุกอาจมากจริงๆ ใจเย็นๆครับท่านเขาอาร์เทนบวก ข้ารู้สึกขอบคุณจริงๆที่ท่านเรียกข้ามาซาราอาร์ตอดีตอัศวินนั่นเหรอ งั้นข่าวหรือที่ว่ากลับมาเข้าร่วมกับอัศวินก็เป็นเรื่องจริงนะสิ ผู้หญิงคนนั้นสาวใช้ส่วนตัวของลูกชายท่านสินะครับใช่ ไม่มีทางที่ลูกชายข้าจะหนีจนกระทั่งเขาได้สร้างความสัมพันธ์กับคนรับใช้ ที่นี่คืออาคารของกองบัญชาการตรวจค้นบ้านพักตากอากาศของครอบครัวตระกูลอันเทนเบิร์ก ลูกชายคุณเซเบียและมอร์ฟีคนรับใช้ของเขา เนื่องจากสถานะทางสังคมและการแต่งงานทางการเมืองเขาจึงนัดพบกันที่บ้านพักแล้วจะหนีไปพร้อมกัน อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาที่กำหนดท่านเซเบียยังไม่ปรากฏผ่านไปแล้ว2 วันก็ยังไม่มีวี่แวว คุณเมอร์ฟีรู้สึกเป็นกังวลมากจึงส่งคำร้องขอไปยังกองอัศวินด้วยตัวเอง การหนีตามกันของขุนนางและคนรับใช้ฉันอยากจะสนับสนุนพวกเขานะช่างเป็นภารกิจที่น่าสับสนเสียจริงๆเรียกตามฉันมาด้วยภารกิจเร่งด่วน เอ้ยกัปตันคะเสียงในใจมันดังออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ขณะที่ทานอาหารจะอธิบายภารกิจให้ฟัง ชุดอาหารพิเศษสำหรับอัศวินหลวงซุปเนยเนื้อกระดูกผักดองขนมปังไข่ต้ม อม อุก จืดสุดๆการปรุงอาหารของที่นี่สุดยอดไปเลยนะคะมันมีคุณค่าทางโภชนาการที่สมดุลรสชาติเองก็ดีมากเลย เป็นรสชาติที่จำได้ดีก่อนที่หมอลิลิจะเข้ามา เครื่องหมายนี่เป็นพื้นที่ที่ค้นหาแล้ว ภารกิจคือตามหาลูกชายของตระกูลอันเทนเบิร์กตามที่ห้องประชุมก่อนหน้านี้ เหตุผลมี2ประการข้อแรกภูเขาหิมะประการที่2ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ฤดูหมีหิมะออกหากินระดับต่างจาก monster ที่เคยเจอก่อนหน้านี้ monster ระดับกลางเป็นสัตว์อันตรายที่ห้ามต่อสู้กับอัศวินต่ำกว่า5คนหรือน้อยกว่านั้น มีอัศวินบาดเจ็บเพราะหิมะบ้างไหมคะ มีบ้าง อย่างที่คิดเมื่อถึงช่วงการต่อสู้กับ monster คุณควรหลบ ถ้าไม่รวมเมลจังมีสมาชิกทีมต่อสู้ทั้งหมด 5 คน รวมทั้งตัวผมด้วย ผมล้มเหลวตอนสมัครครั้งที่แล้วนะ ภารกิจของเราไม่ใช่การปราบปรามหมีหิมะ แต่เป็นการตามหาคุณนางที่หายไป เพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ ฉันคาดหวังสัมผัสกลิ่นของหมาป่าและการได้ยินของเอลฟ์นะ กัปตันคนนั้นกำลังพูดถึงฉันสินะ ค่ะ monster ตัวนั้นจะอันตรายแค่ไหนนะ อัศวินหน่วยที่2เริ่มปฏิบัติการได้ โอ้ อ๋อกระต่าย พายุหิมะกำลังมาแล้ว ค้นหาที่พักก่อน โว้วขนมหวานเพียบเลย มีแต่ที่น่ากินน่ากินทั้งนั้น การอยู่บนภูเขาหิมะมันใช้พลังงานสูง ต้องเติมน้ำตาลที่มีถั่วด้วยนะ ค่ะ สภาพอากาศแบบนี้ข้าอยากจะพักผ่อนมากกว่า ได้อะไรร้อนๆก็คงจะดี ถ้าอย่างนั้นฉันทำอาหารให้ดีไหมคะ
อาหาร
อาหาร กัส เกิดอะไรขึ้น มีบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา อะไรเหรอ ปาร์ตี้อื่นที่ออกมาตามหาด้วยหรือเปล่า เมลจังฟังอีกที เป็นฝีเท้าของสัตว์สองขาหรือว่าสัตว์สี่ขา จากการเดินเป็นสัตว์สี่ขา เอ๊ะ ไม่ได้ยินเสียงการก้าวแล้ว โอ้ อ้า ร่างกายของผมสั่นไปหมดแล้วเนี่ย ใจเย็นทุกคน การต่อสู้เป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้ โอ้โอ้ตัดสินใจแล้ว ทุกคนปาปาหมีหิมะ ถ้าช่วย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นออกัส เสียงเมื่อกี้ จริงสิหมอลิสอะอยู่ไหน นั่นสิ ตกจะตกแล้ว หมอลิลิสทำไมไปอยู่ในที่แบบนั้นล่ะครับ อย่าเพิ่งถามจะได้ไหม อดทนหน่อยนะ ผมจะส่งเชือกไปให้ เร็วเข้า เร็วหน่อยแซ่ ผมจะดึงคุณขึ้นมานะ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณออกัส ฉันจะลงไปข้างล่าง ค่อยๆปล่อยเชือกให้ทีนะ ฮะ เฮ้คุณ เป็นอะไรไหม คุณแซเบีย โอ้ย ขอยังชั่ว ผมได้รับบาดเจ็บนิดหน่อย คุณเซเบียใช่ไหมคะ ทำไมถึงได้ทราบชื่อผมล่ะ เอ๊ะ ดูว่าคุณคืออัศวินของอาณาจักร ค่ะยินดีที่ได้รู้จัก ฉันเป็นแพทย์ของหน่วยอัศวินที่2ลิลิสค่ะ เดี๋ยวนะ นี่คือคุณจะบอกว่า ผมเป็นผู้สูญหายเหรอ คุณไม่ได้ คุณแค่หายตัวไป4 วันเอง ฮะ มันต่างกันตรงไหน ผมยังไปไม่ถึงคฤหาสน์เลยนะ ถ้างั้นมาลงมือทำกันเถอะ ผมรู้ภูมิประเทศโดยรอบ เพื่อมุ่งสู่โลกใหม่กับเธออย่างปลอดภัย จากนั้นตรวจสอบเส้นทางและแผนที่ที่สั้นที่สุด มาเริ่มกันเลย แผนนั่นนะ เอ้ย ฉันควรจะทำยังไงกับเขาดี พลังล้นเหลือสุดๆ ไม่สิ ถ้านี่คือการค้นหา ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าพ่อของผมก็รู้แล้วนะสิ ออกัสคุง เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง คุณไปช่วยกัปตันเถอะ เข้าใจแล้วครับ จากที่ดูเหมือนจะมีอาการบวมน้ำนิดหน่อย ก่อนอื่นคงต้องฟื้นฟูความแข็งแกร่งและอุณหภูมิในร่างกายก่อน โอ้ กินอะไรนะหอมจัง นี่คือ Action เป็นอาหารชนิดหนึ่งค่ะ Action Action Food คืออาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีธัญพืชและผลไม้อบแห้ง ผลไม้อบแห้ง วอลนัทป่า ผัดถั่วกับน้ำผึ้งรอให้แข็ง มันก็จะคือขนมหวานค่ะ โอ้เหมือนได้กินแคลอรี่เข้มข้นเลย สะดวกแถมยังกินง่ายด้วย อุ้ยอร่อย ฉันหลอดแล้ว ฉันไม่ได้กินอิ่มมา4 วันแล้ว สภาพเหมือนกำลังจะป่วยเลย <laughs> ใช่เลยค่ะ มันมีประโยชน์มากเลยนะคะ สามารถทำเป็นอย่างอื่นได้ด้วย ถ้าคุณละลายอาหารแท่งในน้ำเดือด ทาดา เครื่องดื่มร้อน อ๋อ มันแทรกซึมไปทั่วร่างกายฉันเลย ลืมไปเลยว่าตอนนี้เราอยู่ในดินแดนที่หนาวเหน็บ เมอร์ฟี่ เธออยู่กับพ่อฉันเหรอ อยู่ที่คฤหาสน์ค่ะ เป็นความผิดของฉันเองที่เธอถูกตำหนิ ไม่หรอกค่ะ คุณเมอร์ฟี่เป็นห่วงคุณมากเลยนะคะ ท่านเขาก็ด้วย จริงเหรอ ดีจังที่เมอร์ฟี่ปลอดภัย ถ้าภารกิจเปลี่ยนเป็นการพบศพคุณ คุณเมอร์ฟี่จะน่าสงสารขนาดไหนนะ ท่านเซเปียถูกพบและปลอดภัย เมื่อร่างกายคุณอบอุ่นขึ้นแล้วโปรดเพลิดเพลินกับขนมที่ฉันจัดเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ โอ้สุดยอดไปเลย ดีจังนะ มอริลิส ท่านเซเบียเป็นยังไงบ้าง ปลอดภัยดีค่ะรองกัปตัน ตอนนี้ปฐมพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากนะครับ พวกคุณช่วยชีวิตผมไว้จริงๆ ผู้ชายคนนี้สินะ ฮะ ท่านเซเบียปลอดภัยก็ดีเหนือสิ่งอื่นใดแล้วครับ เป็นใบหน้าของโจรที่ดูน่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยมีมา ท่านพ่อ ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง เซเบีย ที่รัก เมอร์ฟี่ ขอโทษนะที่ทำให้เป็นกังวล ภารกิจเสร็จสิ้น ทำได้ดีมากหน่วยที่2ไม่คิดว่าจะเจอได้อย่างปลอดภัยนะ ดูเหมือนว่าหิมะจะปกคลุมหนามาก มากๆเลยล่ะ อาจจะมีปัญหามากมายเกิดขึ้น ฉันหวังว่าพวกคุณสองคนจะได้รับอนุญาตให้แต่งงานกันนะ เอาละส่งเครื่องบรรณาการให้กับอัศวินหน่วยที่2ชัยโย ไปฉลองกันเถอะ อุ๊ลาก่อนค่ะอีถึงจะไม่ได้ดื่มแต่กลิ่นแอลกอฮอล์นี่ไม่ไหวจริงๆ เอ๊ะ กระต่ายภูเขา เฮ้ยถ้าได้เป็นอาหารเช้าก็ดีสินะ โอ๊ะหายไปไหนแล้วเนี่ย การล่าสัตว์ของฉันมันพัฒนามากขึ้นเลยนะบอกไว้ก่อน ผู้หญิงนี่โชคดีนะพวกเราเนี่ย เธอนะ เป็นลูกสาวของตระกูลอันเฮนเบิร์กสินนะ สวยแล้ว อุบัติเหตุครั้งใหญ่ เมลถูกลักพาตัวโดยไม่ได้ตั้งใจ เมลจัง ซาร่า ในห้องพักหมอลิลิสก็ไม่อยู่แอนนา ถุงมือที่หน้าประตูนั่นของเมลจังนี่ อ๋อ โอกาสดีๆของเรามาถึงแล้ว เหยื่อล่อหมีหิมะ ไม่สิ ยิ่งกว่านั้นซะอีก ดูอารมณ์ดีจังนะ กัปตันดูโรทิง ไม่ <coughs> อุ๊ยเอ๊ะให้ทำไมถึงถูกมันล่ะ พวกนายเป็นใคร ที่นี่ที่ไหน อาฮะจำอะไรไม่ได้เลย ใช่แล้ว ที่นี่เป็นที่ที่น่ากลัววายวายเก่งเหมือนกันนะสาวน้อย อยากรู้แล้วว่าที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือภูเขาดีเอสดินแดนของเรา พวกเราคือกลุ่มโจร เหยื่อตัวโปรดของเราคือหมีหิมะ หมีหิมะเนี่ยที่สุดเลยนะ คนให้ความอบอุ่นเขี้ยวเล็บคุณภาพดีบดเป็นผงใช้เป็นยาก็ได้ ในตลาดมืดเครื่องในและเนื้อราคาแพงสุดๆไปเลย เพื่อเงินก่อนโตมันเที่ยงไม่ได้ เพราะแบบเนี้ยเราถึงมาอยู่ในดินแดนหิมะแบบนี้ยังไงล่ะ เมื่อวานฉันก็เพิ่งจับได้มาตัวหนึ่ง โจรที่ชอบล่ามอนสเตอร์ระดับกลาง ความแข็งแกร่งระดับนี้เทียบเท่ากับอัศวินเลยนะ นี่คุณจอห์นคุณต้องการให้ฉันทำอะไรเหรอคะ อย่ามาแกล้งโง่เซ หญิงสาวจากอันเทนเบิร์ก เธอเป็นลูกสาวของท่านเขาใช่ไหมล่ะ ฮะ หืม ดูหน้าเธอสิ ตอนนี้ท่านเขาคงได้อ่านจดหมายแล้วล่ะ รอเลยรอเลยเอ้ยสวยแล้ว ถ้าฉันบอกว่าฉันไม่ใช่ลูกสาวคุณนาง มีหวังโดนฆ่าแน่ ตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้ว นี่คือที่ซ่อนของโจร ฉันถูกลักพาตัวมาเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นลูกสาวของท่านเขา จุดประสงค์ก็น่าจะเพื่อเรียกค่าไถ่ ถ้าไม่มีใครรับคำร้องนั่น ถ้าไม่มีอัศวินคนไหนพร้อมจะมาเจรจาล่ะ จะทำยังไงถ้าหากว่าฉันถูกทิ้ง ตัวประกันที่ไม่มีค่าอะไรเลย <laughs> ทั้งนี้สิ้นหวังแล้วแท้ๆแต่ท้องฉันยังร้องโคกคักอยู่เลย หิวเหรอ เธอเป็นตัวประกันที่สำคัญ ฉันจะให้กินเนื้อสโนว์เบิร์กที่ฉันเพิ่งจับได้เมื่อวานนี้ก็แล้วกัน หัวหน้า วันนี้หัวหน้าดูใจดีจังเลยนะครับ ได้ลูกสาวคุณนางมาทั้งทีต้องใจดีด้วยหน่อย หิวขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ เพื่อไม่ให้เขารู้ว่าฉันไม่ใช่ลูกขุนนาง ต้องซ่อนหูไว้ เพื่อไม่ให้พวกเขารู้ว่าฉันเป็นเอลฟ์อ้าวล่ะฉันทำเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง ไหวไหมเนี่ย ข้างนอกหิมะตกหนีไปไหนไม่ได้หรอกนะ เมนูแนะนำนกหิมะย่าง ย่างแล้วเหรอ กินเลยกินเลยทำอาหารด้วยมือสกปรกสกปรกนั่นนะเหรอ แม้แต่มีดก็ยังสกปรกเลย มีสนิมอีกต่างหาก เรื่องอนามัยเนี่ยหมดห่วงเลย ไม่มีแน่นอน แล้วเนื้อนั่น เลือดยังไหลเป็นน้ำอยู่เลยนะ ให้กินนี่นะเหรอ เป็นไปไม่ได้ ร่างกายของฉันปฏิเสธแน่นอน มันต้องไหลออกมาทันทีแน่นอนเลย เอออยากตายหรือไง ตายแน่100%จานอาหารนั้นต้องเป็นอาหารที่น่าขยะแขยงที่สุดมื้อสุดท้ายเหรอ เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นตลกดีนะ ถึงจะเป็นขุนนาง แต่แสดงออกทางใบหน้าได้ดีเลยนะ ในฐานะขุนนางแสดงพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้ ปกติพวกคุณกินกันแบบนี้เหรอคะ เอ๊ะ อะไรจู่ๆก็ถาม นั่นสิหัวหน้า รสชาติมันก็พอได้ แต่พวกจำนวนเนื้อเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะน้อย มนุษย์น่ะเพื่อปากท้องสำคัญนะ ไหนๆเราก็พบกันแล้ว พวกคุณสนใจให้ฉันทำอาหารไหมล่ะคะ ทำอาหารเหรอ มาทางนี้สิ นี่มันเหมือนถ้ำเลยนะ ไม่มีประโยชน์หรอกนะถ้าคิดจะหนี ทางเข้าทางออกที่นี่มันมีทางเดียว ห้องครัวทางนี้ กว่าแต่คุณนางนี่เขาทำอาหารได้จริงๆเหรอ ในฐานะขุนนางเป็นเรื่องปกติที่ต้องเรียนรู้เรื่องมารยาทต่างๆ ฉันแค่ทำอาหารที่ฉันอยากกิน แน่นอนว่าวัตถุดิบในครัวนี้มันมีจำกัด ไม่ต้องห่วง ยังไงก็เชิญเพลิดเพลินกับอาหารจานก่อนหน้านี้รอได้เลย เข้าใจแล้ว หลีกเลี่ยงนกหิมะได้แล้ว ถึงแล้ว นี่แหละห้องครัว คราบสิ่งสกปรกเต็มไปหมด ฉันรอคอยที่จะได้กินอยู่นะ ค่ะ ไข่นกหิมะ มันฝรั่ง ชีส แป้ง เครื่องเทศ เกลือพริกไทย เครื่องปรุง ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสมุนไพรด้วย เนื้อนกหิมะดิบ จะไหวไหมล่ะเนี่ย นี่เป็นช่วงฤดูหนาว แม้จะอยู่ในสภาพที่เก็บรักษาไว้แบบนี้ ถ้าถนอมอาหารดีๆ สามารถเก็บไว้ได้กินถึงช่วงฤดูร้อนเลยนะ ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือ มีน้ำยาล้างจาน ผงซักฟอก สบู่อะไรพวกนี้ไหมเนี่ย ไม่คิดจะล้างกันเลยหรือไง มันจำเป็นนะ ฉันจะทำความสะอาดเครื่องครัวกับเตายังไงดีล่ะ เฮ้ย ลูกสาวคุณนาง เป็นไงบ้าง ทำอาหารไปถึงไหนแล้ว โอ้โห พอดีฉันเพิ่งทำความสะอาดเสร็จน่ะ <laughs> สิ่งแรกที่ต้องจัดการคือสุขอนามัย เกิดอะไรขึ้น นี่มันอะไรเนี่ย เธอทำความสะอาดได้ยังไง เราไม่มีผงซักฟอกด้วยซ้ำ อ๋อ เรื่องนั้นรู้ค่ะ ฉันใช้นี่ แป้งสาลี ในแป้งสาลีมีคุณสมบัติดูดซับความมัน ละลายแป้งลงไปในน้ำร้อน ถ้าใช้แป้งขัดด้วยเนี่ยเงาวับเลยล่ะค่ะ เราเรียกว่าสบู่แป้งสาลีดีไหมคะ นี่มันชนชั้นสูง สุดยอด ดูเหมือนจะหลอกได้สำเร็จแฮะ ฉันจะเริ่มทำอาหารแล้วนะคะ ยังไงขอเหล้าในมือคุณได้ไหม นี่จะทำอะไรเนี่ย ฉันจะแปรรูปนกหิมะด้วยการสกัดเลือดที่ถูกต้อง เพราะกลิ่นที่ตกค้างอยู่เนี่ยรุนแรงมาก หั่นเนื้อเป็นชิ้นบางๆ แช่ด้วยเหล้าจะช่วยขจัดกลิ่นได้เร็วขึ้น ใส่พวกเครื่องเทศกับยาสมุนไพรลงไปด้วย จะช่วยให้กลิ่นหายไปเร็วขึ้นอีก แช่ทิ้งไว้พักนึง ต่อไปก็ใส่ไข่นกหิมะ เกลือพริกไทยลงไปในแป้ง จากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน เทน้ำมันลงในกระทะ เทแป้งลงไปแล้วเกลี่ยให้บางๆ รอจนแป้งสุกก็เรียบร้อย นำนกที่แช่เหล้าไว้ออกมาครึ่งนึงเสียบไม้แล้วก็ย่าง หั่นไทล่านำไปทอดกรอบปรุงด้วยเกลือและพริกไทย หลังจากนั้นนกที่เหลือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปคลุกกับแป้งที่ผสมเครื่องเทศ จากนั้นก็นำไปทอด ต่อไปคือนำเครื่องเทศหมักที่เหลือ นอกจากจะเป็นเครื่องเทศแล้วยังเป็นซอสได้ด้วย หั่นชีสเป็นชิ้นบางๆ เรียบร้อย อาหารสไตล์ชนชั้นสูง นกหิมะห่อแป้ง สไตล์ชนชั้นสูง
สไตล์ชนชั้นสูง
ทำไม ฉันทำอะไรผิดเหรอทำไมนะ นี่เดี๋ยวเหรออาหารของคุณนาง เพิ่งเคยเห็นอาหารแบบนี้เป็นครั้งแรกเลย แล้วมันกินยังไงเหรอ ใส่ส่วนผสมที่ชอบลงไปบนแป้ง จากนั้นก็ราดซอส ม้วน แล้วก็กิน โอ้ เข้าใจแล้วอม อืมอืมหืม อะไรจะอร่อยปานนี้ ครั้งแรกเลยที่ได้กินของอร่อยแบบนี้ ช่างเป็นคนที่มีรสนิยมดีเหลือเกิน ตามข้าเลยนะ คุณนางที่แท้จริง ถ้ามีผักด้วยจะดีกว่านี้อีกนะคะ เพราะคุณจะสามารถเพลิดเพลินไปกับเนื้อสัมผัสที่กรุบกรอบจะทำให้อร่อยยิ่งขึ้น โอ้ยดีแล้ว ดีที่สุดเลยละ อ๋อ อย่างน้อยๆ อาหารมื้อสุดท้ายก็ไม่ใช่ไอ้ที่ชวนอ้วกนั่น อร่อย ค่อยสงบใจขึ้นมาหน่อย จนกว่าจะถึงตอนนั้น ตอนที่ทุกคนรู้ว่าฉันไม่ใช่ลูกสาวขุนนาง เข้ากับเราได้ดีสุดๆ <laughs> โอ้โอ้ดื่มดื่มฮะ โย่ ที่คุณอยู่ที่นี่เป็นโจรเหมือนกันสินะ เธอว่าใครเป็นโจรให้ยี่กระต่ายป่า แกเป็นใคร อัศวินยังไงล่ะโว้ย และนี่โทษฐานที่มายุ่งกับสมาชิกของฉัน กัปตันดูโรทิง แกเข้ามาในที่ซ่อนของเราก่อนที่เราจะรู้ตัวได้ยังไง เอ๊ะ สมาชิกเหรอ ใช่ เขาเป็นทีมแพทย์ของหน่วยเรา ไม่ เด็กคนนี้เป็นลูกสาวของท่านเขา ไม่ว่าจะมองยังไงก็เป็นเอลไม่ใช่หรือไง เฮ้ย ขอโทษค่ะ เธอหลอกเรางั้นเหรอ อย่า กัปตันระวัง โจรพวกนี้ล่าหมีหิมะด้วย โอ้ ล่าหมีหิมะสินะ คนพวกนี้มันมีพลังสักที่ไหน เฮ้ย กระจอกแบบเนี้ยรีจะมาเป็นโจร นั่นหมายความว่ายังไง เมลจัง หมอลิลิสว้าว ไม่เป็นไรใช่ไหม ทุกคนมาที่นี่ได้ยังไงคะ พวกนี้เป็นอันธพาลที่ฉันเคยมีส่วนร่วมด้วยในภารกิจอื่นมาก่อน งานเหรอคะ ถึงที่นี่จะเป็นดินแดนของท่านเขา แต่พวกนั้นอาศัยอยู่ที่นี่มา5 ปีแล้ว ถูกออกคำสั่งให้ออกไปจากที่นี่หลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ไป ความสามารถแค่นี้ไม่สามารถเอาชนะหมีหิมะได้หรอก อาจจะแค่ฟลุก คนพวกนี้ต้องมาอยู่ที่นี่ จะว่าไปเอาไปส่งทางการก็น่าจะได้เงินรางวัล แล้วหมีหิมะนี่ล่ะคะ พวกเขาบอกว่าเป็นคนล่ามาเมื่อวาน หรือว่าคนอื่นเป็นคนล่า ล่ามาเมื่อวาน เมื่อวานเราแพ้ให้กับหมีหิมะงั้นเหรอ <gasps> จริงด้วย เขาก็แค่บังเอิญผ่านทางมาแล้วก็เจอเขากับศพ แม้ว่าจะเป็นการลักพาตัวที่เข้าใจผิด แต่คำขอถึงครอบครัวของท่านเขานี่มันคืออะไร แทนที่จะเป็นค่าไถ่แต่เป็นบะหมี่เนี่ย เมลจัง หมอลิลิส มันน่ากลัวมาก เพราะคนอย่างฉันมันไม่มีค่าพอให้เรียกค่าไถ่ก็เลยขอเป็นอาหารของวันนี้ก็ยังดี เป็นอาหารมื้อสุดท้าย <laughs> ฉันหมดหวัง ฉันกลัว <laughs> เธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย ฮะ กัปตัน ช่วยจริงจังกับความรู้สึกของเมลจังหน่อยสิ ไม่รู้สึกไม่เท่าไหร่ ไม่สนใจด้วยเหรอเนี่ย อย่างที่คิดเลยคนอย่างคุณนี่มัน นี่ แต่ฉันมาถึงคนแรกเลยนะฮะ ตราบใดที่เธอเป็นสมาชิกของกองอัศวินหน่วยที่2กระต่ายป่าจะไม่มีทางตายระหว่างปฏิบัติหน้าที่แน่นอน กัปตัน ใช่แล้ว ตามที่กัปตันดูรทิงบอกเลย มีเราอยู่ด้วยไม่ต้องห่วงนะ พูดอะไรดีๆก็เป็นนี่กัปตัน ถ้าเธอไม่ใช่สมาชิกของเรา จะเป็นหรือตายฉันไม่สนหรอกนะ พูดอย่างนั้นในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ เฮ้ย เอาละ การปราบปรามหมีหิมะ และการจับกลุ่มโจรเสร็จสิ้นแล้ว กลับเมืองหลวงกันเถอะ โอ้